ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ที่คนเป็นและคนตายอยู่ใกล้กันที่สุด กับช่อง ช็อคชิบสตอรี่ ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความลึกลับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้ ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปสักหน่อยครับ กลับไปในช่วงปีพ.ศ. 2545 บรรยากาศของจังหวัดปัตตานีในยุคนั้น มันมีความทรงจำบางอย่างที่ซ้อนทับกันอยู่ ทั้งวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และความเงียบงันที่แฝงไปด้วยเรื่องเล่าขาน สำหรับคุณนุเจ้าของเรื่องนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือแผลเป็นในความทรงจำที่ฝังลึกมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น ประมาณม.2 หรือม.3 นี่แหละครับ ช่วงวัยนั้นเป็นวัยที่ฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่าน ความอยากรู้อยากลองมันมักจะนำหน้าความกลัวเสมอ เย็นวันนั้นหลังจากเสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น นักเรียนส่วนใหญ่ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่สำหรับกลุ่มของคุณนุ ซึ่งรวมตัวกันได้ประมาณ 6 คน พวกเขามีแผนที่ต่างออกไป ในกลุ่มมีผู้ชาย 5 คน และมีผู้หญิงอีกหนึ่งคน ถือเป็นแฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มที่ชื่อจอร์จครับ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเลือดมันร้อน วิชาเรียนจบแล้ว แต่วิชาชีวิตเพิ่งจะเริ่ม พวกเขานัดแนะกันว่าจะหาที่นั่งดื่มสังสรรค์กันหน่อย ตามประสาคนที่อยากจะลองทำตัวเป็นผู้ใหญ่ แต่ปัญหามันติดอยู่ที่เครื่องแบบนักเรียนที่สวมใส่อยู่นี่สิครับ จะให้เดินอาดๆ เข้าไปนั่งในร้านอาหาร หรือที่สาธารณะก็คงจะไม่เหมาะ สายตาของผู้ใหญ่แถวนั้นคงจับจ้องจนรู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มจึงเอ่ยปากเสนอไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย ไปบ้านร้างข้างโรงเรียนกันไหมวะ พอสิ้นเสียงคำชวนนั้น ภาพของบ้านไม้เก่าคร่ำครึที่พวกเขามักจะมองเห็นผ่านรั้วโรงเรียน หรือเห็นเวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาก็ผุดขึ้นในหัวทันที บ้านหลังนั้นมันตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นมานานจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ เป็นความคุ้นชินที่ไม่มีใครใส่ใจ เหมือนกับฉากหลังของละครที่ไม่มีใครเดินเข้าไปสำรวจจริงๆ สักที มันตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเพื่อนสนิทอีกคนในกลุ่มที่ชื่อเจครับ เมื่อตกลงปลงใจกันได้แบบนั้น วัยคะนองทั้ง 6 คนก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดฝากไว้ที่บ้านของเจ เพื่อที่จะได้เดินเท้าต่อไปยังจุดหมาย การเดินเท้าเข้าไปยังบ้านร้างในยามโพล้เพล้ แสงอาทิตย์เริ่มจะทอแสงอ่อนลงเป็นสีอมอ่อมแดง บรรยากาศรอบข้างเริ่มเงียบสงัด มีเพียงเสียงรองเท้าผ้าใบของพวกเขากระทบกับพื้นถนนลูกรังเบาๆ ตามท้องเรื่อง เมื่อเดินมาถึงบริเวณหน้าบ้านร้าง ภาพที่เห็นชัดเจนกว่าทุกครั้งที่เคยมองผ่านๆ ตัวบ้านเป็นเรือนไม้สองชั้นสไตล์เก่า ยกใต้ถุนสูงประมาณเมตรเศษๆ ตามแบบฉบับบ้านในต่างจังหวัดเพื่อหนีน้ำท่วม สภาพของมันฟ้องกาลเวลาได้อย่างดี สีไม้ที่เคยสวยงามตอนนี้ซีดจางจนกลายเป็นสีเทาคล้ำ ผุพังไปตามสภาพอากาศ หลังคามีกระเบื้องหลุดร่อนเป็นหย่อมๆ เหมือนคนฟันหลอ รอบบริเวณบ้านรกครึ้มไปด้วยหญ้าคาที่สูงเกือบจะท่วมหัวเข่า บ่งบอกว่าไม่มีใครย่างกรายเข้ามาดูแลสถานที่แห่งนี้มานานมากแล้ว แต่สิ่งที่สะดุดตาและชวนให้รู้สึกวังเวงที่สุดไม่ใช่ตัวบ้านหรอกครับ แต่มันคือบ่อเลี้ยงปลาเก่าที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณบ้าน บ่อนั้นมีขนาดกว้างประมาณ 2 เมตร แต่ความลึกของมันนี่สิครับ ลึกท่วมหัวคนแน่ๆ น้ำในบ่อแห้งขอดไปหมดแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงคราบตะไคร่แห้งกรังและดินโคลนที่แตกระแหงก้นบ่อ มันดูเหมือนหลุมขนาดใหญ่ที่อ้าปากรอรับอะไรบางอย่างมากกว่าจะเป็นบ่อปลา พวกเขาทั้ง 6 คนเดินฝ่าดงหญ้าเข้าไป เสียงเหยียบกิ่งไม้แรงดังกรอบแกรบชัดเจนจนน่าหายใจ สายลมเย็นๆพัดผ่านช่องลมของตัวบ้านจนเกิดเสียงหวีดหวิวเบาๆ คล้ายเสียงคนถอนหายใจยาวลากผ่านความมืดที่เริ่มโรยตัวลงมา เมื่อก้าวเท้าขึ้นไปบนตัวบ้าน พื้นไม้กระดานเก่าส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตตอนรับผู้มาเยือนทุกย่างก้าว ฝุ่นหนาเตอะปกคลุมไปทุกตารางนิ้ว กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นไม้เก่าลอยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของบ้านที่ไร้ลมหายใจของสิ่งมีชีวิต พวกเขาเลือกที่จะเข้าไปนั่งรวมกลุ่มกันที่ห้องหัวมุมชั้นบน เหตุผลง่ายๆ คือ ห้องนี้หน้าต่างเปิดกว้าง แสงสุดท้ายของวันยังพอส่องเข้ามาถึงทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป วงเครื่องดื่มเริ่มขึ้นพร้อมกับบทสนทนาที่สนุกสนานตามประสาวัยรุ่น เสียงหัวเราะดังก้องสะท้อนผนังไม้ที่ว่างเปล่า บรรยากาศความวังเวงภายนอกถูกกลบด้วยความคึกคะนองภายในใจ นั่งดื่มนั่งคุยกันไปได้สักพัก จอร์จกับแฟนสาวก็เริ่มกระซิบกระซาบกัน ก่อนที่จอร์จจะหันมาบอกเพื่อนๆว่า ขอตัวแยกไปนั่งคุยกับแฟนที่ห้องอื่นนะ ทุกคนในวงก็พยักหน้าเข้าใจ ส่งเสียงแซวกันเล็กน้อยพอเป็นพิธี จอร์จพาแฟนสาวเดินออกจากห้องหัวมุม มุ่งหน้าไปยังอีกห้องหนึ่งที่อยู่ถัดไป ห้องนั้นเป็นห้องโล่งๆที่ไม่มีบานประตูเหลืออยู่แล้ว เหลือแต่กรอบวงกบไม้ผุๆเท่านั้นเอง เมื่อเพื่อนสองคนแยกตัวออกไป คุณนุที่นั่งอยู่ใกล้ประตูห้องหัวมุมที่สุดก็เกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมา มันเป็นสัญชาตญาณของการต้องการความเป็นส่วนตัว หรืออาจจะเป็นความระแวงลึกๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เขาจึงลุกขึ้นเดินไปที่ประตูไม้บานเก่า ประตูบานนั้นมีกลอนประตูแบบโบราณติดอยู่ คุณนุจัดการดึงประตูปิดลง แล้วเลื่อนกลอนเหล็กสนิมเครอะๆอันนั้นล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา เสียงกลอนกระแทกกับตัวรับดังกริก ดังก้องไปทั่วทั้งชั้นบน ก่อนที่ความเงียบจะเข้ามาปกคลุมชั่วขณะ แสงอาทิตย์ข้างนอกเริ่มหมดลงแล้ว ความมืดเริ่มครีบเข้ามาแทนที่ เหลือแต่แสงสลัวสลัวๆจากดวงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา พอให้เห็นหน้าเพื่อนในวงเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม คุณนุกกลับมานั่งที่เดิม ยกแก้วขึ้นดื่ม พยายามจะซึมซับบรรยากาศความสนุกต่อ แต่ในใจลึกๆ กลับเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านหลังนี้ มันเริ่มเปลี่ยนไป ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างจนขนที่แขนลุกขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งที่อากาศเมืองไทยมันควรจะร้อนอบอ้าวแท้ๆ บรรยากาศในห้องสี่เหลี่ยมนั้น เริ่มเงียบสงัดลง หลังจากที่จอชกับแฟนเดินแยกออกไปได้ไม่นาน นาฬิกาชีวิตของพวกผมตอนนั้น มันเหมือนเดินช้าลงกว่าปกติ ทั้งที่เวลาเพิ่งจะผ่านไปได้แค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองครับ ความมืดด้านนอกเริ่มโอบล้อมตัวบ้าน จนมองไม่เห็นอะไร นอกจากเงาตะคุ่มของต้นไม้ใหญ่ที่ไหวเอนตามแรงลม ทันใดนั้นเอง ท่ามกลางความเงียบที่พวกเรากำลังนั่งล้อมวงกันอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นที่หน้าประตูห้องที่เรานั่งอยู่ เสียงนั้นดัง ปั้ง รุนแรงมาก เหมือนมีคนใช้เท้าถีบประตูไม้กระดานแผ่นนั้นอย่างสุดแรงเกิด แรงกระแทกนั้นทำให้ฝุ่นที่เกาะอยู่ตามขอบประตูฟุ้งกระจายลงมา พวกเราทุกคนในวงสะดุ้งสุดตัว หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม หันขวับไปมองที่ประตูเป็นตาเดียว ความเงียบเข้าปกคลุมห้องนั้นทันที ไม่มีใครกล้าส่งเสียง แม้แต่เสียงหายใจยังต้องกลั้นเอาไว้ ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก สายตาเต็มไปด้วยคำถามว่า ใครวะ หรือใครมาแกล้ง ในใจลึกๆ พวกเราพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า อาจจะเป็นจอสที่แกล้งมาถีบประตูหรือเปล่า หรืออาจจะมีใครสักคนตามขึ้นมาแกล้งพวกเรา แต่ยังไม่ทันที่ความคิดจะตกผลึก เสียงที่สองก็ตามมาติดๆ และเสียงนี้แหละครับ ที่เริ่มเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความกลัวจับขั้วหัวใจ มันคือเสียงฝีเท้าครับ แต่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของคนใส่รองเท้านักเรียน หรือรองเท้าแตะแบบพวกเราแน่นอน มันเป็นเสียงส้นรองเท้าที่แข็งและหนักแน่น กระทบกับพื้นไม้กระดานเก่าๆ ดัง ตึก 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 เสียงนั้นฟังดูคุ้นหู แต่นึกไม่ออกในทีแรกว่าคืออะไร จนกระทั่งจังหวะการเดินมันเริ่มชัดขึ้น เรื่อยๆ เหมือนเสียงของรองเท้าคอมแบท รองเท้าทหารคู่ใหญ่ๆ ที่ย่ำลงบนไม้กระดานอย่างมั่นคง เสียงนั้นดังมาจากชั้นล่างครับ แล้วค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นมาตามบันไดบ้านทีละก้าวทีละก้าว ไม้บันไดแต่ละขั้นส่งเสียงร้องลั่นเอียดอาร์ตตามน้ำหนักที่กดทับลงมา เสียงฝีเท้านั้นไม่ได้เร่งรีบ แต่มันเดินด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ เยือกเย็นและคุกคาม ความรู้สึกตอนนั้นมันบอกชัดเจนว่า สิ่งที่กำลังเดินขึ้นมาไม่ใช่เพื่อนเราแน่ๆ เพราะเพื่อนเราใส่รองเท้าผ้าใบนักเรียน เสียงมันจะนุ่มกว่านี้ แต่นี่มันเสียงแข็งกระด้าง ก้องกังวานไปทั่วบ้านไม้โล่งๆ พวกผมนั่งตัวแข็งทื่อ ฟังเสียงฝีเท้านั้นเดินพ้นบันไดชั้นสองขึ้นมา แล้วตรงดิ่งมาตามทางเดินหน้าห้อง เสียงตึก ตึก เข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดนิ่งสนิทอยู่ที่หน้าประตูห้องที่เรานั่งอยู่ ตรงจุดเดียวกับที่มีเสียงกระแทกเมื่อกี้นี้เลยครับ วินาทีนั้น ความอยากรู้อยากเห็นมันต่อสู้กับความกลัวอย่างรุนแรง ประตูห้องที่เรานั่งอยู่สภาพมันเก่ามาก ด้านล่างของบานประตูไม้เนี่ย มันผุพังจนเกิดเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่พอสมควร สูงจากพื้นประมาณฝ่ามือ คือถ้าเราแนบหน้าลงไปกับพื้น เราจะสามารถมองลอดช่องนั้นออกไปเห็นทางเดินด้านนอกได้ ด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรดลใจก็ไม่ทราบ ผมค่อยๆ หมอบตัวลงอย่างช้าๆ พยายามทำตัวให้เงียบที่สุด แล้วแนบใบหน้าด้านขวาลงไปกับพื้นไม้เย็นเฉียบ สายตาเพ่งมองลอดผ่านช่องแตกของไม้ประตูนั้นออกไป ท่ามกลางแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่ส่องลอดเข้ามาทางช่องลมทางเดิน ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำเอาผมแทบจะหยุดหายใจ ภาพที่ผมเห็นคือ รองเท้าคอมแบทสีดำคู่ใหญ่ สภาพดูเก่าและกรังไปด้วยฝุ่นโคลน มันยืนนิ่งสนิทอยู่หน้าประตู ห่างจากใบหน้าผมไปเพียงแค่ไม้กั้น แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบ จนเหมือนถูกแช่แข็งคือ สิ่งที่ควรจะอยู่เหนือรองเท้าคู่นั้นขึ้นไป มันไม่มีขาครับ ไม่มีเท้ายัดอยู่ในนั้น ไม่มีกางเกง ไม่มีร่างคน มีเพียงรองเท้าคอมแบทคู่เดียวนั้น ที่วางตั้งอยู่บนพื้น เหมือนมีคนล่องหนสวมใส่มันอยู่ หรือไม่ มันก็กำลังเดินได้ด้วยตัวมันเอง ผมตัวสั่นเทิ้มด้วยความสยดสยอง พยายามขยี้ตาตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาด แต่ภาพที่เห็นก็ยังคงเดิม รองเท้าคู่นั้นยังคงตั้งงานอยู่ตรงหน้า ผมค่อยๆ ถดตัวถอยหลังออกมา เอื้อมมือไปบีบแขนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ จนแน่น เล็บจิกเข้าไปในเนื้อเพื่อนเพื่อระบายความกลัว เพื่อนผมทำหน้างง แต่พอเห็นสีหน้าซีดเผือดของผม มันก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว
บรรยากาศในห้องตอนนั้นตึงเครียดจนแทบระเบิด และในเสี้ยววินาทีที่ความเงียบกำลังทำหน้าที่กดดันพวกเราถึงขีดสุด เสียงกรีดร้องก็ดังแหวกอากาศขึ้นมา กรีด เสียงนั้นดังลั่นมาจากห้องข้างๆ ที่ไม่มีประตู เสียงของแฟนจอสนั่นเองครับ เสียงกรีดร้องของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เหมือนคนสติแตกที่เจอกับเรื่องคอขาดบาดตาย ทันทีที่เสียงกรีดร้องดังขึ้น ผมที่ตายังจ้องมองไปที่ช่องประตู ก็เห็นภาพที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ รองเท้าคอมแบทคู่นั้น มันขยับครับ มันหมุนตัวกลับหลังหันอย่างรวดเร็ว เหมือนทหารที่ได้รับคำสั่ง แล้วเริ่มออกเดิน ตึก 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 มุ่งหน้าไปยังต้นเสียงกรีดร้อง คือห้องที่จอสกับแฟนนั่งอยู่ สิ้นเสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไปเพียงเสี้ยววินาที เสียงโครมครามก็ดังสนั่นมาจากห้องข้างๆ จอชตะโกนโวยวายเสียงหลง ฟังไม่ได้ศัพท์ เหมือนคนบ้าคลั่ง ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงคนวิ่งกระแทกชนข้าวของ แล้วร่างของจอชก็พุ่งพรวดออกมาจากห้องนั้น วิ่งหน้าตั้งตาเหลือกผ่านหน้าห้องผมไปอย่างไม่คิดชีวิต ตามมาด้วยแฟนสาวของมันที่วิ่งโซซัดโซเซ ร้องไห้ฟูมฟายตามออกมา แต่ด้วยความมืดและความตกใจ ทั้งคู่กลับวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ภาพความโกลาหลที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้สติของพวกเราที่เหลืออยู่ในห้องขาดผึงทันที ไม่มีใครรอถามใครแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนหนึ่งพุ่งตัวไปกระชากกลอนประตูห้องเปิดออก แล้ววิ่งแหกปากร้องลั่นตามจอชไป เพื่อนคนอื่นก็ลุกฮือ เบียดเสียดแย่งกันออกจากห้องเหมือนผึ้งแตกรัง ความกลัวมันเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ป่าที่คิดแต่จะเอาตัวรอด ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมลุกขึ้นวิ่งตามเพื่อนๆออกมา แต่ด้วยความที่ผมนั่งอยู่ด้านในสุดทำให้ผมกลายเป็นคนสุดท้ายที่รั้งท้ายขบวน วินาทีที่ผมก้าวพ้นธรณีประตูออกมา ทางเดินมืดมิดที่ว่างเปล่า กลับเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของความวุ่นวาย แต่หูของผม หูเจ้ากรรมของผม กลับยังได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ตึก ตึก นั้นเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้หายไปไหน ผมไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง สองขาใส่เกียร์หมาวิ่งลงบันไดบ้านไม้เก่าๆ จนเกือบจะกลิ้งตกลงมา พอลงมาถึงชั้นล่าง เพื่อนๆหายไปกันหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวที่วิ่งตามหลังมาท่ามกลางความมืดมิดของสวนรกชัดข้างล่าง ผมเห็นเงาตะคุ่มๆของเพื่อนวิ่งกระจัดกระจายกันไปคนละทาง บางคนวิ่งออกหน้าบ้าน บางคนวิ่งอ้อมไปหลังบ้าน ด้วยความตกใจจนลนลาน ผมตัดสินใจวิ่งฉีกออกไปด้านข้างตัวบ้าน ตั้งใจจะปีนรั้วลวดหนามหนีออกไปให้พ้นจากนรกขุมนี้ สมองสั่งการแค่ว่า หนี ต้องหนีให้พ้น ผมวิ่งฝ่าดงหญ้าคาที่สูงท่วมเอว ร่างกายปะทะกับกิ่งไม้ใบหญ้าจนเกิดรอยขีดข่วนแสบไปหมด แต่นาทีนั้นความเจ็บปวดทางกายเทียบไม่ได้เลยกับความกลัวที่ไล่หลังมา และจังหวะที่ผมกำลังจะกระโดดเพื่อเกาะกำแพงรั้วลวดหนามนั่นเอง ขาเจ้ากรรมดันไปสะดุดเข้ากับรากไม้หรือก้อนหินอะไรสักอย่าง ร่างของผมเสียหลักถลาไปข้างหน้า แต่ข้างหน้าผมไม่ใช่พื้นดิน มันคือความว่างเปล่าของบ่อปลาร้างขนาดใหญ่ ผมพยายามจะคว้าอะไรก็ได้เพื่อยึดเหนี่ยว แต่ก็คว้าได้เพียงอากาศ ร่างของผมร่วงหล่นลงไปในความมืดมิดก้นบ่อ แรงกระแทกเมื่อถึงก้นบ่อทำให้ผมจุกจนตัวงอ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือความเจ็บปวดร้าวแล่นพล่านขึ้นมาจากข้อเท้า ขาผมพลิกอย่างรุนแรง พลิกจนรู้สึกได้ว่ากระดูกมันบิดผิดรูป ผมนอนตะเกียกตะกายอยู่ที่ก้นบ่อปลาแห้งๆที่ลึกท่วมหัว พยายามจะร้องเรียกเพื่อน แต่เสียงที่เปล่งออกมามันแหบแห้งจนแทบไม่มีเสียง คอแห้งผากมันมีทรายอุดอยู่ ความมืดก้นบ่อทำให้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากปากบ่อสี่เหลี่ยมด้านบนที่มีแสงจันทร์สลัวส่องลงมา และในขณะที่ผมกำลังเจ็บปวดและสิ้นหวังอยู่นั่นเอง เสียงที่ผมกลัวที่สุดก็ดังขึ้นที่ขอบปากบ่อเหนือหัวผม ตึก ตึก เสียงรองเท้าคอมแบทคู่นั้น มันเดินตามผมมา แล้วตอนนี้มันหยุดยืนอยู่ที่ขอบบ่อ ตรงหัวผมพอดี
เสียงส้นรองเท้าคอมแบทที่บดขยี้ลงบนพื้นดินปากบ่อ ดัง กรืด กรืด มันเป็นเสียงของเม็ดทรายและเศษหินที่ถูกน้ำหนักกดทับ บาดลึกลงไปในความรู้สึกของผมที่นอนตัวงออยู่ก้นบ่อ ตอนนั้นความเจ็บที่ข้อเท้ามันเต้นตุบๆ ลามขึ้นมาถึงหัวเข่า แต่ผมกลับไม่กล้าแม้แต่จะร้องโอดโอยออกมาสักแอะ มือทั้งสองข้างยกขึ้นปิดปากตัวเองแน่น กลั้นเสียงหายใจจนหน้าดำหน้าแดง พยายามขดตัวเบียดเข้ากับมุมมืดที่สุดของก้นบ่อ เหมือนลูกสัตว์ที่กำลังหนีตายจากนักล่า ความลึกของบ่อที่ท่วมหัวทำให้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากขอบบ่อที่ตัดกับท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงจันทร์วันนั้นมันสว่างพอที่ทำให้เห็นเงาตะคุ่มๆของพุ่มไม้ไหวเอน แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ เงาของเจ้าของเสียงนั้นที่ยืนค้ำหัวผมอยู่ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นโครมครามกระแทกซี่โครง เหมือนมันจะกระดอนออกมาข้างนอกให้ได้ ผมหลับตาปี๋ ภาวนาในใจถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ขอให้สิ่งที่อยู่ข้างบนนั้นมองไม่เห็นผม ขอให้มันเดินผ่านไปทีเถอะ แล้วจู่ๆท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงหนึ่งก็ลอยลงมาจากปากบ่อ นุ นุลูก กลับบ้านได้แล้ว อยู่ไหนลูก วินาทีที่ได้ยินเสียงนั้น ขนทั่วร่างผมลุกชันไปพร้อมกับความรู้สึกวาบหวิวในอก มันไม่ใช่เสียงน่ากลัวหรือเสียงหวีดหวิวของผีสางที่เคยจินตนาการ แต่มันคือเสียงที่ผมคุ้นเคยที่สุดในชีวิต เสียงของแม่ครับ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย เจือความกังวลนิดๆแบบที่แม่ชอบใช้ เวลาผมกลับบ้านดึก นุ แม่มารับแล้ว ขึ้นมาหาแม่เร็วลูก ชั่ววูบหนึ่ง ความดีใจมันพุ่งพล่านขึ้นมากลบความกลัวจนหมดสิ้น ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ รอดแล้วแม่มาช่วยแล้ว ผมเกือบจะตะโกนตอบกลับไปว่า แม่นุอยู่นี่ ช่วยนุด้วย มือไม้เริ่มตะเกียบตะกายเตรียมจะยันตัวลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงตัว แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดสติผมเอาไว้ ร่างกายผมชะงักกึก ความเอะใจบางอย่างผุดขึ้นมาแทรกกลางความหวัง
เดี๋ยวนะ แม่จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คำถามนี้ดังก้องในหัวผมวนไปวนมา นี่มันบ้านร้างที่ซ่อนตัวลึกจากถนนใหญ่ แถมพวกผมก็แอบมากันเงียบๆ ไม่ได้บอกใครสักคนว่าอยู่ที่ไหน แล้วแม่จะรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่ และที่สำคัญ เวลาป่านนี้ แม่น่าจะกำลังดูละครหลังข่าว หรือเตรียมเข้านอนอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่มายืนเรียกหาผมอยู่กลางป่าช้าซากบ้านเก่าๆแบบนี้ ยิ่งคิด ความเย็นเยือกก็ยิ่งเกาะกุมหัวใจผมอีกครั้ง เหงื่อกาฬไหลพรากเต็มใบหน้า ผมค่อยๆเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงนั้นยังคงเรียกซ้ำๆ นุ อยู่ไหนลูก ออกมาหาแม่ แต่น้ำเสียงในคราวนี้เมื่อฟังดีๆ มันเริ่มมีความผิดปกติ มันราบเรียบเกินไป ไม่มีจังหวะจะโคนของอารมณ์คนจริง เหมือนเสียงที่ถูกอัดและเปิดซ้ำๆ หรือเสียงของนกแก้วที่เลียนเสียงคนพูดมากกว่า ความกลัวเริ่มกัดกินสติสัมปชัญญะที่เหลืออยู่น้อยนิด ผมตัดสินใจว่าต้องเห็นให้แน่ใจ ถ้าเป็นแม่จริง ผมจะยอมโดนปีขาลายเลยที่หนีเที่ยว แต่ถ้าไม่ใช่ ผมกลั้นใจ รวบความกล้าเฮือกสุดท้าย ค่อยๆ ยืดตัวขึ้นจากมุมมืด พยุงร่างที่สั่นเทาและขาที่เจ็บเจียนตาย เกาะผนังบ่อที่เป็นดินร่วนๆ ค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นไปมองที่ปากบ่ออย่างช้าๆ สายตาจับจ้องไปยังจุดที่เสียงนั้นดังลงมา แสงจันทร์สาดลงมากระทบวัตถุหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงขอบบ่อ ภาพที่เห็นทำเอาผมช็อกจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่าง ตรงนั้นไม่มีแม่ ไม่มีคน ไม่มีใครเลย มีเพียงรองเท้าคอมแบทคู่เดิมคู่นั้นวางคู่กันอยู่อย่างเป็นระเบียบ หันหน้าลงมาทางผมที่อยู่ในบ่อ มันว่างเปล่า ไม่มีขา ไม่มีส่วนบนของร่างกาย มีเพียงรองเท้าหนังสีดำมันวาวที่ดูเหมือนมีชีวิต มันยืนนิ่งงันราวกับกำลังก้มมองดูผม ด้วยสายตาที่มองไม่เห็น และในจังหวะที่ผมสบตากับความว่างเปล่านั้น เสียงที่เหมือนเสียงแม่ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันไม่ได้ดังมาจากปากคน มันดังมาจากความว่างเปล่ารอบๆรองเท้าคู่นั้น เจอตัวแล้ว น้ำเสียงเปลี่ยนจากความห่วงใยกลายเป็นเสียงแหบพร่า เย็นเยือก และน่าสยดสยองจนขนหัวลุก วินาทีนั้นร่างกายผมปฏิเสธการรับรู้ทุกอย่าง ความกลัวพุ่งทะลุขีดจำกัด กระเพาะปัสสาวะผมคลายตัวทันทีโดยไม่รู้ตัว ความอุ่นร้อนแผ่ซ่านเปียกชุ่มกางเกงนักเรียน กลิ่นคาวปัสสาวะคลุ้งผสมกับกลิ่นดินโคลน โลกทั้งใบหมุนคว้าง ภาพรองเท้าคอมแบทที่ขอบบ่อนั้นบิดเบี้ยวและพร่ามัว สติของผมดับวูบลงเหมือนใครสับสวิตช์ไฟ ร่างของผมร่วงผล็อยลงไปกองอยู่ที่ก้นบ่ออีกครั้ง จมดิ่งสู่ความมืดมิดที่ไม่รับรู้อะไรอีกเลย
ผมไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปนานแค่ไหน แต่ความรู้สึกแรกที่ปลุกให้ผมตื่นขึ้นมา คือความเจ็บปวดที่แล่นพล่านมาจากข้อเท้า ผสมกับความหนาวเย็นของน้ำค้างที่เริ่มลงหนัก ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาในความมืดสลัว ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด เงียบจนน่าใจหาย ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเรียกชื่อ และไม่มีรองเท้าคอมแบทคู่ปริศนานั้นอยู่ที่ขอบบ่อแล้ว ผมพยายามรวบรวมสติที่ยังมึนงง กัดฟันข่มความเจ็บปวด พาร่างกายที่สะบักสะบอมตะเกียกตะกายปีนขึ้นจากบ่อดินแห้งๆนั้นอย่างทุลักทุเล ทุกครั้งที่ลงน้ำหนักเท้า ความเจ็บมันแล่นจี๊ดขึ้นสมองจนน้ำตาเล็ด จากความกลัวที่ยังตกค้างอยู่ในใจ มันสั่งให้ผมต้องไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เมื่อขึ้นมาถึงปากบ่อได้ ผมกวาดตามองไปรอบๆบริเวณบ้านร้าง มันว่างเปล่าครับ ไม่มีร่องรอยของเพื่อนคนไหนเหลืออยู่เลย มอเตอร์ไซค์ที่เคยจอดเรียงรายกันอยู่ที่บ้านของเจก็หายไปหมดแล้ว บ้านของเจเองก็ปิดไฟมืดสนิท เหมือนไม่มีคนอยู่ วินาทีนั้น ความน้อยใจมันแวบเข้ามาในหัว ทิ้งกูหมดเลยเหรอวะ แต่ก็โทษใครไม่ได้ เพราะในสถานการณ์แบบนั้น ใครๆก็ต้องเอาตัวรอดกันทั้งนั้น ผมตัดสินใจเดินกะเผลก ลากขาข้างที่เจ็บ เดินเท้าเปล่ากลับบ้านตัวเองไปตามทางเปลี่ยวๆ ระหว่างทางผมระแวงหลังตลอดเวลา กลัวว่าจะได้ยินเสียง ตึก ตึกนั้นตามมาอีก แต่โชคดีที่คืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เมื่อถึงบ้าน ไฟในบ้านเปิดสว่างโร่ พ่อนั่นรออยู่ที่โซฟาด้วยสีหน้าถมึงถึง ผมโดนพ่อดุชุดใหญ่ เรื่องกลับบ้านดึกและสภาพดูไม่ได้ แต่แปลกที่ผมกลับรู้สึกอุ่นใจที่ได้ยินเสียงพ่อด่า ดีกว่าเสียงเรียกหลอนๆที่บ่อร้างนั่นเป็นไหนๆ ผมไม่กล้าแก้ตัวหรือเล่าอะไรให้พ่อฟัง ได้แต่รับปากส่งๆ แล้วขอตัวรีบอาบน้ำเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าช่วยไล่ความกลัวเมื่อคืนไปได้บ้าง แม่มาปลุกผมให้ไปช่วยถือของจ่ายตลาดตามปกติ ระหว่างเดินอยู่ในตลาดท่ามกลางเสียงจอแจของผู้คน ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าถามแม่ออกไปตรงๆ แม่ เมื่อคืนแม่ไปตามหาผมหรือเปล่า แม่หยุดเดิน หันมามองหน้าผมด้วยสายตางงๆ คิ้วขมวดเข้าหากัน มึงบ้าหรือเปล่าไอ้นุ กูจะไปตามมึงทำไม ดึกดื่นป่านนั้นก็นอนแล้ว มึงไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ยถึงถามแบบนี้ คำตอบของแม่เหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางแสกหน้าผม ขนแขนผมลุกซู่ขึ้นมาทันทีท่ามกลางแดดร้อนๆของตลาดสด ทำแม่ไม่ได้ไป แล้วเสียงที่เรียกชื่อผมชัดถ้อยชัดคำ เสียงที่เหมือนแม่ทุกระเบียดนิ้ว เสียงนั้นมันคืออะไร หรือสิ่งที่ผมเจอมันไม่ได้มีแค่รองเท้า แต่มันสามารถลอกเลียนเสียงคนในความทรงจำของเราได้ เพื่อหลอกล่อให้เราตายใจ เมื่อไปถึงโรงเรียน บรรยากาศในกลุ่มเพื่อนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพื่อนทุกคนหน้าตาตื่น ต่างคนต่างแย่งกันเล่านาทีหนีตาย ทุกคนพูดตรงกันว่า วินาทีนั้นไม่มีใครคิดอะไรแล้ว วิ่งกระเจิงกันไปคนละทิศละทาง แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ จอร์จไม่ได้มาโรงเรียน พวกเรามารู้ข่าวทีหลังว่า จอร์จถูกหามส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืน พอตกเย็นพวกเราเลยรวมตัวกันไปเยี่ยมจอร์จที่โรงพยาบาล สภาพของเพื่อนผมที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ แทบไม่เหลือเค้าโครงของจอร์จคนเดิมที่ห้าวหาญ จอร์จนั่งเหม่อลอย สายตาเลื่อนลอยไม่จับจ้องที่ใคร มีอาการหวาดระแวงตลอดเวลา แม้แต่เสียงปิดประตูห้องพักเบาๆ ก็ทำให้เขาสะดุ้งโหยง เมื่อพวกเราพยายามถามถึงเหตุการณ์ช่วงที่เขาหายเข้าไปในห้องกับแฟน จอร์จได้แต่ส่ายหน้าช้าๆ แล้วบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า กูจำไม่ได้ กูจำได้แค่นั่งกินเหล้าอยู่ แล้วภาพก็ตัดไป มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนแฟนสาวของจอร์จหลังจากเหตุการณ์นั้น เธอก็ขอย้ายโรงเรียนหนีไปเลย และไม่ยอมพูดถึงเรื่องคืนนั้นอีก หลังจากเหตุการณ์ลองของในคืนนั้น กลุ่มของพวกเราก็เปลี่ยนไปครับ จากเด็กวัยรุ่นที่คึกคะนอง กลายเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวขึ้นเยอะ ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าไปใกล้บ้านร้างหลังนั้น หรือแม้แต่บ้านของเจอีกเลย เวลาจำเป็นต้องเดินผ่านหน้าโรงเรียน หรือผ่านจุดที่มองเห็นบ้านหลังนั้น พวกเราจะพร้อมใจกันก้มหน้า หรือเบียนหน้าไปทางอื่น ไม่มีใครกล้าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอีกแล้ว ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ผมรู้ซึ้งเลยครับว่า สถานที่บางที่เขาไม่ได้ต้องการให้เราเข้าไปรบกวน และเสียงเรียกบางเสียง แม้จะคุ้มหูแค่ไหน ก็อย่าขานรับหรือเดินตามไปเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน หากเรื่องราวในค่ำคืนนี้ทำให้คุณขนลุก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้รับความหลอนจากเราทุกครั้งที่ความมืดมาเยือน สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์